วันนี้ก็มาเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้กับคุณครูในเรื่องของครูไทยในการสอนภาษาอังกฤษยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การเรียนในห้องแบบเดิมๆแบบท่องจำคงใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ความเป็นจริง อันนี้ผมก็ต้องใช้หลักการของสมองเข้ามาช่วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสมองพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าครูจะต้องเป็นคนหาของเล่นให้ได้ถูกต้องตามวัย สื่อกิจกรรมต่างๆนี้ก็สำคัญมาก เพราะกิจกรรมเนี่ยมันการมีการเคลื่อนไหว ซึ่งมันสอดคล้องกับสภาพสมองของเด็ก เราต้องการให้เด็กเขาสร้างแรงขับออกมาเองอยากจะเรียนรู้ และสมองมันก็จะดำเนินการไปของมันเอง เพราะสมองเขาเลือกสิ่งที่จะเรียนรู้ งั้นถ้าเราหาสิ่งของเล่นมาจูงใจตะล่อมให้สมองเขาตีกรอบเพื่อเรียนรู้ในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการ นั้นหลักๆในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลากหลายด้วยกัน กิจกรรมเข้าจังหวะเพลงประกอบท่าทางอะไรต่างๆมากมาย เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหว สอง เป็นกิจกรรมที่ใช้สื่อการเรียนการสอน ศิลปะบูรณาการ ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์นะ เป็นวิชาบูรณาการของทั้งหมดที่ไปสู่ภาษาอังกฤษ ด้านที่สามคือการตัวบทบาทของครู หลักๆเลยฮะวันนี้คือครูลงมาเล่นตลอดเวลาในการทำกิจกรรม นั้นเวลาที่เขาไปอยู่นอกห้องเรียนเขาสามารถจะต่อยอดได้ตัวเขาเอง เขาก็จะโหยหาความรู้ที่เป็นภาษาอังกฤษ พอเขาได้แรงจูงใจในการจัดกิจกรรมในห้องเรียนแบบเกมเป็นเพลงต่างๆเนี่ย พอไปเจอภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน เขาสามารถจะจำได้ง่ายขึ้น และเกมต่างๆเนี่ยถ้าเด็กๆได้ร่วมกิจกรรมเกมในห้องเรียน เพลงประกอบท่าทางกิจกรรมข้อจังหวะ เขาจะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน เป็นหลักสำคัญมากในการเข้าสังคมในอนาคต นั้นเด็กไม่ใช่จะเรียนหนังสืออย่างเดียว แห้งแล้งไม่ได้นะครับ อันตราย ทั้งครูทั้งพ่อแม่ผู้บุคลากรทางการศึกษาทุกฝ่ายนะครับ ต้องช่วยกัน เพื่อให้ประเทศไทยก้าวเดินไปสู่ที่มีการใช้ภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติสืบไปครับ
ค่ะประโยชน์ที่ได้จากการอบรมนะคะวันนี้นะคะมีการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมมากมายโดยนะคะจะเน้นนะคะในเชิงรุกนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะแบบสามมิติให้เด็กๆได้ใช้สมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวานะคะเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เป็นการเรียนแบบบูรณาการนะคะสามารถบูรณาการได้หลากหลายวิชาค่ะก็วิทยากรนะคะมอบความรู้ในสิ่งที่ครูยังไม่เคยรู้มาก่อนนะคะบางอย่างเช่น การสอนกระตุ้นยังไงให้เด็กนะคะอยากจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะค่ะประโยชน์ที่ได้อบรมนะคะก็คือได้กิจกรรมนะคะแล้วก็ได้แนวทางเทคนิคในการที่จะนำไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนค่ะทุกกิจกรรมเลยค่ะเพราะว่าสามารถใช้กับเด็กได้จริงๆ
วิทยากรก็เป็นวิทยากรที่เปรี้ยวมากนะคะ ทั้งเสื้อผ้าสีสันต่างๆ แล้วก็ความรู้ของอาจารย์ที่ให้มาก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ วันนี้ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย ได้นั่งพื้นได้ทำทุกอย่างได้นอนได้เล่นได้เต้นทุกอย่างเลย ดังนั้นเนี่ยวันนี้กิจกรรมในบางส่วนเนี่ยอาจจะแทบทุกส่วนด้วยซ้ำนะคะ จะได้ปรับใช้กับเด็กๆแน่นอนค่ะ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบสามมิตินะคะ ซึ่งใช้การเคลื่อนไหวใช้เกม ใช้เพลงนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ จะทำให้การเรียนการสอนน่าสนใจยิ่งขึ้น แล้วก็โน้มน้าวเด็กๆให้มีความสนใจ แล้วก็อยากที่จะเรียนมากขึ้นนะคะ จากโดยปกติมีการอธิบายแบบหนึ่งมิติ หรือมีรูปภาพเป็นสองมิติ เราก็จะเพิ่ม movement ให้ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆมีการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อกระตุ้นสมองในส่วนที่จะไปพัฒนาด้านการเรียนรู้ในระบบอื่นๆค่ะ
ก็ในการที่ได้อบรมวันนี้นะคะ ก็จะนำไปปรับใช้ตั้งแต่กระบวนการแรกเลยก็คือการเริ่มทำแผนการสอน ก็คือจะไปปรับให้วิธีการต่างๆเนี่ยได้มีการเข้าถึงนักเรียนมากขึ้น แล้วก็เป็นในรูปแบบเชิงรุกมากขึ้นอย่างที่อาจารย์ท่านได้สอนไว้ค่ะ
ขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์นะคะที่จัดการอบรมแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นการอบรมที่ครูได้ความรู้และนำไปสอนกับเด็กได้จริงค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่เห็นความสำคัญของการจัดกระบวนการเรียนรู้เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบสำหรับครูขอให้มูลนิธิทำต่อไปเรื่อยๆแล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับมูลนิธิในการทำงานตรงนี้และก็เป็นกำลังใจกับคุณครูที่เข้ารับการอบรมทุกหลักสูตรครับขอบคุณมากครับ